เฮ้สวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะฮะผมจะมาแจ้งข่าวอาเซอุสเนาะ ก็ตอนนี้นะครับอาเซอุสนะฮะได้เปิดเอ่อเขาเรียกว่า Discord อีก Discord หนึ่งเนาะก็เป็น Discord อย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ แต่ว่าตัว run ก็ยังไม่ได้มานะครับ เพราะว่า <coughs> ไอ้ที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ให้รอคอยเนี่ยไม่ใช่ตัว run แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเป็นอาเซอุส ตัวทางการนะครับ ก็ได้ปล่อยมาที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Discord Arceus แบบเป็นทางการไว้ข้างล่างเนาะ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ข่าวสารในนั้นนะครับที่ผมไป อ่านมาหรือว่าแปลมานะครับ ก็มันจะมี แอดมินคนหนึ่งนะฮะซึ่งเขาไม่ได้เป็นแอดมินเกี่ยวกับการพัฒนา Arceus แหละนะครับ แต่ว่า คือมันจะมีคนที่แบบคิดว่าเขาเป็นผู้พัฒนาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ คือเขาได้ออกมาบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้พัฒนา Arceus นะครับ เขามีหน้าที่เพียงแค่ ทำรูปภาพประกอบ หรือว่า ทำโลโก้เกี่ยวกับ Arceus อะไรประมาณนั้นนะครับ เขาไม่ใช่คนแบบแก้ระบบการหาคีย์อะไรแบบนี้เนาะ ก็มันจะมีฝรั่งบางคนที่แบบเออคิดว่าเขาเป็นคนแบบเออทำเกี่ยวกับระบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ มีคนไปขอเขาเนาะว่าแก้ <laughs> การระบบหาคีย์หน่อยนะครับ เขาก็ได้ออกมาบอกว่าเขาไม่ใช่คนทำนะครับ เขาเป็นแค่คนทำโลโก้เนาะ แล้วก็เป็นคนทำมาสคอตอาเซอุสนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ถ้ามีคนไปตื้อเขาอีกนะครับ เขาได้ออกมาบอกด้วยนะครับว่า <laughs> จะโดนแบนแบบไม่รู้เรื่องเนาะ เออ อันนี้ก็ผมเชื่อเลยว่าคนไทยเขาไม่น่าจะไปยุ่งเกี่ยวหรอก น่าจะเป็น เขายังไงอะน่าจะเป็นคนแบบเออ เออ น่าจะเป็นคนแบบเออแบบ ยังไง เป็นเออ เขาเรียกว่าเออคนภาษาเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เรื่องข่าวอาเซอุสนะ ก็ยังไม่ได้มีมานะครับ ก็ ยังเงียบๆอยู่เนาะเรื่องข่าวอาเซอุสนะฮะยังไม่แน่นะครับว่า เอ่อจะได้เล่นนะครับ ว่าจะมาวันไหนกันแน่นะครับ เพราะว่าข่าวมันยังไม่ได้ออกมาแน่ชัดเนาะ ว่าอาเซอุสตอนนี้เขาพัฒนาหรือยังนะครับ ผู้พัฒนากลับมาจากเที่ยวหรือยังนะ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ข่าวที่มีก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเนาะโอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปบ๊ายบาย